ลงลงถุงนี้เรียบร้อยนะครับ จะได้ไม่หนักนะครับโดยยิ่งที่ว่าโรงเรียนวัดศรีเจริญธรรมนะครับไม่มีตำแหน่งนักการพะโล้ในช่วงนี้นะครับก็ได้
ไปนั่งแล้วนะ
มีท่านผู้อำนวยการนะครับ
อย่าไปบังเขา
แปลเก้าอี้ให้หน่อยนะสองตัวหลังอะ
และคณะผู้
ฮะ
สองตัวข้างหลังอะพิมพ์หน่อย
ผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับที่มาช่วยกันเป็นนักการร่วมกัน
เก้าอี้น่ะข้างหลังนู่นนู่น
แล้วก็มาดูเกมในเซตที่สองครับ
ตรงรถน่ะข้างหลังอะ
ถ้าซาดูชนะได้ถือว่าเก็บชัยชนะใน
ข้างของสนามอะ
โห
แมตช์นี้ไปได้เลยครับ
ไกลนะ
แล้วก็เสิร์ฟไปแล้วครับซาดู โอเคชัดฝาตามบอลแล้วก็ตียาวๆซาดูยังเก็บมาได้แล้วก็เดินเข้ามาทีนี้ชัดฝาเปิดบอลได้ลูกนี้สาดยาวๆซาดูยังเกี่ยวบอลไม่ได้ครับแล้วก็อัดเดอร์ไม่ผ่านครับ
นั่งถ่ายไม่ได้หรอ
ว่าชัดฝางนะครับเกือบสร้างตำนานนะครับเขย่าเด่นกระต่ายไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นเล็กนะครับเมื่อสักครู่ก็เกือบชนะมาแล้วนะครับ
แล้วก็ จะเป็นผู้เล่นที่เสิร์ฟที่ดีของชัดฝาครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดแล้วก็เสิร์ฟไปลูกนี้เอาครับลูกนี้ เป็นแต้มที่สองครับของทีม
น้องวรัญญานะครับเมฆอิ่มนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ เสิร์ฟลูกนี้นะครับหนักหน่วงแต่ออกไปครับ
อืมกูว่ารูปนี้แม่งดูโตเป็นผู้ใหญ่อย่างงี้ ดูเหมือนคนโตอะแต่ไม่ใช่คนโตอะอีอะ
เหมือนอายุสิบหก
เออเออมันดูรูปนี้ เหมือนเด็กอะเหมือนเด็กแปดขวบอะ ตอนแรกตอนแรก
ตอนนี้นะครับส่วนเปตองนะครับทีมสามแม่ครัวก็สมัครคอมเมนต์อยู่ครับตอนนี้
เรากูยังไม่ได้รู้อายุมันอะ กูนึกว่าเด็กอายุสิบเอ็ดขวบ
มึงดูคนทรงช่างไม่เป็นไง
เออ
หยอดเข้ามาตามสนามนะครับ
ลูก เออ
เอาแล้วก็โดนตะข่ายไปแล้วครับ
ไม่ไหวก็คือขา
น้องปังปอนนะครับน้องปังปอนนะครับนัทอะไร นัทนะครับอิ่มน้อยนะครับมาแข่งเปตองด้วยนะครับ นัทนันอิ่มน้อยนะครับน้องปังปอน
เอาครับชันฝาเสิร์ฟลูกนี้เอาสะดวกรับปีนออกไปครับเป็นแต้มของ สัตชันฝาครับนำที่สี่ต่อหนึ่งครับหนังคนละม้วนหรือเปล่าครับ เอาแล้วชันฝาเสิร์ฟบอลมาสะดูเปิดมาได้แล้วก็ข้ามยาวๆมาลูกนี้ลงท้ายคอครับ เป็นแต้มของสะดูครับตามมาที่สองต่อสี่
เมื่อกี้จังหวะมันน่ากู
เอาครับเสิร์ฟเข้ามาแต่ฝางเปิดบอลได้แล้วก็ลูกนี้เดินเข้าไปครับสะดุแทงบอลมา
ตอนเนี้ย
ฝางเปิดแล้วก็ข้ามเลยครับจังหวะสอง เอาประชิงกันว่าใครจะเหนือกว่ากันครับสำหรับคู่นี้แล้วก็เป็นแต้มของสะดุครับตามมาที่สามต่อสี่ แต่บอกว่าใครเปิดบอลแรกแล้วจังหวะสองใครดีกว่ากันนี่มีสิทธิ์ชนะสูงครับสำหรับคู่นี้
ไอ้นิวกูไปนั่งนะ
สะดุก็ได้เปรียบครับเก็บเซตแรกไปได้ ก็เสิร์ฟลูกนี้ ทำให้ แต่ฝางนี้ห้าไปก็เป็นห้าต่อสาม
ตอนนี้นะครับหมายเลขสิบเจ็ดของโรงเรียนบ้านชัฏฝางเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ
แล้วก็เสิร์ฟลูกนี้ แต้มนะครับ เป็นสี่ต่อห้า อ่าสีน้ำเงินห้าครับนั่นแหละครับ เอาละครับนักกีฬาผูกรองเท้าสักครู่ครับเอา ออกแล้วซาดูเสิร์ฟยาวๆมาลูกนี้แต่ฝางตามบอลได้แล้วก็อันเตอร์เข้าไปลูกนี้บอลหลุดออกไป เป็นแต้มของซาดูครับ ตามมาที่ห้าต่อห้าครับ เอาครับแต่ฝางยกแล้วก็ไปจังหวะสองอ้าวไม่มีใครรับครับเป็นแต้มของแต่ฝางครับ ขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งครับหกต่อห้า แล้วก็เสิร์ฟไปสะดูรับได้แล้วก็ข้ามมาจังหวะที่สอง แต่ฝาก็ลูกนี้โอ้โห มันเดินตามไปครับ เอาวัสดุตามมาแล้วครับเป็นหกต่อหก
ถ้าดูนำไปหนึ่งเซตแล้วนะครับนะตอนนี้ก็แต้มสูสีกันเลยนะครับระหว่างชัฏฝางกับสะดู
มาดูว่าใครจะชนะครับในคู่นี้ มาดูเซอร์มาแต่ปากเปิดได้ไปจังหวะสองลูกนี้สะดูออกบอลได้แล้วก็ไม่ข้ามครับบอลลูกต่อไป
นะครับ
เป็นแต้มของสฝางครับคู่เอ็ม
เรามาลุ้นกันนะว่าจะมีเซตสามหรือเปล่ากับคู่นี้
ใช่ครับ
ชัฏฝางเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ
แล้วก็ลูกนี้เอาครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับ เป็นแต้มของสะดูครับตามมาแล้วเจ็ดต่อเจ็ดครับ
ตรงนี้หน่อย
ลูกนี้เสิร์ฟข้ามมาจะฝางลองบอลไม่ได้แล้วก็ยกจังหวะสองลูกนี้เซฟไม่ข้ามครับ
ไม่ข้าม
เป็นแต้มของ สะดูครับเอาสะดูพลิกนำครับจังหวะนี้อยู่ที่แปดต่อเจ็ดแต้ม แล้วก็เสิร์ฟข้ามมาลูกนี้จะฝางลองบอลได้แกบอลมาลูกนี้ครับ
สะดูแต้มเริ่มไหลแล้วนะฮะ ขึ้นนำไปเก้าต่อเจ็ดแล้วนะครับ เสิร์ฟไป ชัดฝางยังไง อ่าฟรีบอลข้ามไปนะครับสะดูงัดขึ้นมา อ่าฟรีบอลคือสะดูเข้าไปนะฮะ
เอาแล้วสะดูชนแล้วลูกนี้ ลูกนี้หลองบอลโอ้โหต้องบอกว่าทักษะของตัวตั้งนี่สุดยอดนะครับ
อ่างัดมาหลายลูกแล้วนะฮะเซตนี้
เอาสำหรับหมายเลขยี่สิบสามนี่ใช้ความตัวเล็กได้เปรียบครับของชัดฝาง อาศัยแก้บอลหน้าตะข่ายดีมากเลย แล้วก็พวกนี้โอ้โหไม่ให้เสียงเลยครับสำหรับพวกนี้เป็นแต้มของสะดูครับ
ไปนั่งตรงไหนอะ
ชัดฝางขอเวลานอกครับ
ฮัลโหลกูขากูไม่ไหวแล้ว
ผมปล่อยไว้ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าสะดูแต้มเริ่มนำไปเยอะแล้วนะฮะ
จบแล้วใช่ปะ
ยัง
ใช่ครับจากต้นเกมนี่เจ้าฝาง ทำแต้มนำครับแล้วก็
อยากไปเล่นตรงนู้นจังเลยอะ
ท้าย มาเข้ากลางเกมนี่เป็นสะดูครับที่ตีตื้นมาแล้วก็ ทำแต้มทิ้งห่างไปถึงสี่แต้มครับ
อาจจะช็อตนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวก็ปรับจูนกันเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวจะแก้เกมกลับมานะครับใน ช่วงเวลาหลังนะครับดูว่าชัดฝางจะแก้เกมกลับมาได้หรือเปล่านะครับ
แล้วก็คู่ต่อไปนะครับ ระหว่างทรัพย์สมบัติกับทุลักทุเลทีมนะครับ ก็ขอให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ
มึงหยุดอัดก่อนเปล่า
ก็เดี๋ยวจบจากคู่นี้ครับเราจะทำการแข่งขันเลยนะครับ
มันแค่ขอเวลานอก
ทุลักทุเลบอกเตรียมตัวมาพร้อมแล้วนะฮะแต่พร้อมแข่งหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอาเหรอ ไปนั่ง
เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าครับครูทุลักทุเลนะครับ
ขอร้องให้กูไปนั่งเถอะ
ไม่นั่งตรงเนี้ย
โอ้ย ว่า
นักกีฬาลงสนามเข้ามาแล้วนะครับเราจะมาดูว่าชัดฝางแก้เกมได้หรือเปล่า
เฮ้ยนายคนที่เคยมาไอ้โรงเรียนเรา
จะหยุดเกมเสิร์ฟของ
เล่นจำได้
สะดูได้หรือเปล่ากับแต้มนี้นะฮะ
เอาลูกนี้ครับไม่รู้กันครับ ก็ทำให้สะดุดได้แต้มครับเป็นสิบสองต่อเจ็ด เอาเสิร์ฟลูกนี้ข้ามเดินมา อันฝางสดจังหวะแรกแล้วก็มาดูอันเดอร์มาครับอันฝางลองบอลมาได้แล้วก็อันเดอร์เข้าไปจังหวะที่สอง มาดูก็โหดบอลลูกนี้ลงครับ
ลงเส้นเลยนะครับ
เป็นแต้มของสะดูครับหนีไปเป็นสิบสามต่อเจ็ด แล้วก็เสิร์ฟมามุมเดิมแม่ลูกนี้มันหลุดออกไปครับ เป็นแต้มของชัดฝาง
อ่าชัดฝางขอเปลี่ยนตัวนะฮะ
ไม่รู้
อ่าสะดูลูกสองยังไงโอ้โหหลุดออกไปนะครับ นะเป็นแต้มของชัดฝางนะครับไล่ตามเข้ามาแล้วนะครับเป็นเก้าต่อสิบสามแต้มแล้วนะครับ ขอบคุณผอ.นิพาพรนะครับอ่วมเดชนะครับผอ.โรงเรียนชุมชนวัดศรีมณีวันนะครับมาร่วมบริจาคเงินห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ผอ.ขวัญชนกนะครับบางจันนะครับผอ.โรงเรียนวัดท่ากระแสนะครับบริจาคสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับรายนามนะครับผู้ร่วมสนับสนุนกีฬานะครับกีฬาสีเจริญธรรมต้านยาเสพติดนะครับ
เอาแล้วสะดูลูกนี้ข้ามไปแล้วแต่ฝาแกมาได้ลูกนี้ก็ข้ามแม่ ไม่ข้ามครับลูกนี้เป็นแต้มของสะดูที่ห้าออกไปเป็นสิบสี่ต่อสิบครับ เอาเสิร์ฟมาแน่นๆลูกนี้ลูกต่อไปครับโอ้โหน่าเสียดาย เป็นแต้มของ ชัดฝาครับ
บอกแรงยังเยอะอยู่นะครับ
เอาครับชัดฝาก็ตามมาแบบหายใจลดต้นคอครับสิบเอ็ดต่อสิบสี่ แล้วก็มาเข้ามือเสิร์ฟครับ ของทีมชัดฝาลูกนี้ เติมไปตรงนี้แทงบอลมาชัดฝางสวนจังหวะแรก
สวนไป
สาดูก็สวนชัดฝางก็สวนเอาแล้วใครเหนียวใครอยู่ไปแล้วลูกสองเอา
ไปแล้ว
ลูกนี้ลองได้แล้วก็เซตไป เอางัดไม่ได้ครับชัดฝางยกให้กับเพื่อนแล้วก็อันเดอร์ไป สาดูลองบอลไม่ได้แล้วก็จังหวะสองชัดฝางสวนจังหวะแรกสาดูลองแล้วก็ไปจังหวะสองชัดฝางสวนลูกนี้โอ้
สองสวน
บอกแล้วครับคู่นี้ใครเหนียวใครอยู่นะครับ
ไม่รู้
สาดูเติมมา เอาเป็นแต้มของสาดูครับ
ติดเบ็ด
หนีห่างออกไปเรื่อยๆครับเป็นสิบหกต่อสิบเอ็ดแล้ว
อาสาดูยังได้เสิร์ฟต่อนะครับ บอกมันจะเริ่มเสิร์ฟหลังต้นไม้ไปแล้วนะ อ่า ดักฝังยังไงครับตั้ง อ่าเซตข้ามไปนะครับ อ่าออกนะครับนะเป็นชัดฝางได้แต้มนะครับ นะชัดฝางก็บอกขยับตามทีละนิดละนิดนะครับ นะบอกสะดูเผลอเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะไล่ตามให้ทันนะครับ เสิร์ฟเข้าไปแล้วนะครับ อ่าโต้กันไป อ่าเป็นชัดฝางได้แต้มเหมือนเคยบอกแล้วนะครับ สะดูอย่าเผลอนะครับนะเดี๋ยวเราจะตามไปนะฮะ
ดูสกอร์ดิ
เอาครับชัดฝางลองบอลได้สาดเบอร์สอง ชัดฝางลองโยกแล้วก็ลูกนี้ตียาวๆไป ตามเก็บบอลได้แล้วก็ลูกนี้โอ้โห บอกว่าลูกนี้มากับดวงครับ
บอลไต่ตะข่ายมาเลยนะครับลูกนี้ ครับแต้มนำไปเป็นสิบเจ็ดต่อสิบสามแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าเซตนี้ฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายได้เซตไป เสิร์ฟออกไปนะครับ
เอาละครับชัดฝางจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟหนักๆแน่นๆไปแล้วเยซาดุลองบอลได้แล้วก็ยกแหม่ลูกนี้ไม่ผ่านครับ เป็นแต้มของ สปาครับสิบสี่ต่อสิบเจ็ดครับ
อ่าซาดูขอเวลานอกบ้าง
เอาแล้วซาดุขอเวลานอกครับ
ของเราต้องขอบ้างนะฮะ ดูแล้วชัดฝางหายใจลดต้นคอมาเรื่อยๆนะครับ นะตอนนี้แต้มทิ้งห่างกันอยู่สามแต้มนะครับ นะถ้าสะดูได้เซตนี้ก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะไปเลยนะครับ นะถ้าชัดฝางได้เซต เราก็จะมาแข่งกันตัดสินที่เซตที่สามนะครับ นะเรามาลุ้นนะครับนะถือว่าสูสีนะครับ นะถือว่าให้เด็กได้ ทดลองนะครับได้เปิดประสบการณ์นะครับนะเดี๋ยวเราจะมีการแข่งขัน
ปิด hotspot แล้ว
อีกรอบหนึ่งนะครับเป็นการกีฬากลุ่มของน้องแฟน ใช่ไหมพี่ยักษ์ อ่ายี่สิบสามถึงยี่สิบห้านะครับ อ่ายี่สิบสามถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับที่โรงเรียนอะไรนะครับพี่ยักษ์ อ่าโรงเรียนดอนศรีครับนี่แหละนะครับ อ่าพูดเองนะครับอ่า นะครับนักกีฬาลงสนาม
ครับก็ มาดูครับว่า จากที่เจ้าฝางนั้น ไล่ตามมาติดๆครับแล้วก็สะดุเขาออกเวลานอกเพื่อจะแก้เกมครับ ไปแล้วลูกนี้เสิร์ฟยาวๆมาเก็บได้หรือไม่ครับยังเก็บบอลได้แล้วก็โอ้โหไม่มีคนต่อบอลครับ เอาแล้วครับหายใจลดต้นคอแล้วครับสิบหกต่อสิบเจ็ด จะจบที่สองเซตหรือสามเซตครับมาดูกันครับลูกนี้เสิร์ฟไปแล้วหนักๆแน่ๆลูกนี้อ้าวแต่ทันแล้วครับเป็นสิบเจ็ดเท่า
ตามมาแล้วครับแต้ม หายใจลดต้นคอเลยนะครับ มาดูกันว่าเซตนี้ฝั่งไหนเป็นฝั่งได้เซตไปนะครับ
เสิร์ฟเข้ามือจริงๆนะครับสำหรับ จัดฝางลูกนี้เสิร์ฟไปแล้วโอ้โหลูกนี้ติดออกไป แหม
จบเสิร์ฟคนเดียวมาห้าแต้มแล้วนะฮะ
ครับ ก็ต้องมีเหนื่อยมีล้าครับสำหรับนักกีฬา มาครับแต้มกลับมาเป็นสะดุนำอีกแล้วเป็นสิบแปดต่อสิบเจ็ดตรงนี้เสิร์ฟยาวๆมาแล้วก็ฝางเปิดไปแล้วลูกนี้ข้ามเลยครับ แล้วก็สะดุสาดมาสาดฝางสาดมาสะดุหลงบอลได้แล้วก็โยกยาวๆลูกนี้
อันไหน
หลงมาได้ครับลูกนี้แล้วก็
ของมันอะ
โอ้โหบอลไม่ข้ามครับ
อะไร
เป็นสะดุครับหนีไปอีกแล้วครับเป็นสิบเก้าต่อสิบเจ็ด เอาละครับซาดูเสิร์ฟมาชัดฝาข้ามจังหวะสองแล้วก็ซาดูข้ามจังหวะสองแล้วชัดฝาหลอกบอลลูกนี้ ซาดูก็หนีห่างออกไปครับ เป็นยี่สิบต่อสิบเจ็ด แล้วก็ซาดูก็หนีห่างไปเป็นยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดครับ โอ้ต้องบอกว่าแลกกันที่เกมเสิร์ฟนะครับสำหรับคู่นี้ ก็เสิร์ฟมาชัดฝางลองได้ยกอีกทีหนึ่ง เอาไม่เข้าใจกันครับแย่งกันครับลูกนี้ เป็นแต้มของสะดูหนีห่างออกไปเป็นยี่สิบสองต่อสิบเจ็ด
ถือว่าสะดูแก้เกมมาถูกจุดแล้วนะฮะ
ใช่ครับมาแรงเอาตอนท้ายเซตอีกแล้ว แล้วก็ชัดฝางลูกนี้แทงบอลไปไม่ข้ามครับ เป็นแต้มของซาดูครับโอ้โห เอาแล้วครับเสือฟื้นแล้วครับเสือซาดูครับ เปิดมาลูกนี้เหลาบอลได้โยกอีกทีหนึ่งข้ามไปเลยแล้วก็โยกไว้ซาดู เดินข้ามมาลูกนี้รอบอลแล้วก็เดินข้ามไปแทงบอลข้ามมาแล้วก็ทัดฝาซาดูลูกนี้
ออกไปแล้วนะ
โอ้โห
มึง
แอบตามมาข้างล่างครับเป็นสิบแปดต่อยี่สิบสาม
ไม่ได้ยิน
อ่านะครับสะดูได้
อ้าว set point ครับ
ถอยก่อนแล้วนะครับ
แล้วก็เป็น match point ครับ ลูกนี้ได้ match point ก็ จะทำให้สะดุนั้นไปยืนรอเป็นทีมแรกครับสำหรับเยาวชน สิบสอง ปี ลูกนี้ชัดฝางเดินมาเอาลูกนี้ยังโยครับสำหรับชัดฝาง
ชัดฝางกับคุณจบ
มาดูเกมเสิร์ฟครับ เออไปลูกนี้ แล้วก็ปิดแมตช์ไป